สวัสดี เช้า วันที่ห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตโคกหนองนาโมเดล สวนปันสุข ไทยรักชาติ ประเสริฐสิน บรรยากาศเช้า การเปลี่ยนแปลง การอุดมสมบูรณ์ ความยั่งยืนของโคกหนองนาโมเดล สวนปันสุขไทยรักชาติประเสริฐสิน ครับผม ตั้งแต่เดือน มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูความยั่งยืน ความอุดมสมบูรณ์ของปลาในหนองครับผมจะมีปลากระซิว ปลาตะเพียน ปลาทับทิมครับผม ความเจริญเติบโตความยั่งยืนมาอัปเดตครับผมปลาในนาข้าวเป็นเรื่องสีทอง ต้นกล้วยที่เจริญเติบโตที่งอกงามที่อุดมสมบูรณ์ครับผมธรรมชาติครับผมเกือบจะครบหนึ่งปีแล้ว ของโคกหนองนาโมเดล สวนปันสุขไทยรักชาติประเสริฐสินสวัสดี เช้า สวัสดี ครับผม อัปเดตใหม่ครับผมในช่อง YouTube ของ santichai Prasoetsin โคกหนองนา โมเดลสวนปันสุขไทยรักชาติประเสริฐสินครับผม อัปเดต